กาลเวลามันล่วงเลย ผ่านไปแต่ละอย่างแต่ละชิ้นแต่ละอัน สังคมของบ้านเมืองก็เปลี่ยนแปลงไป ทั้งคนในวงการและนอกวงการ คนในวงการที่ เป็นนักปรัชญามีมันสมองหน่อยก็ ใช้ความคิด วาทศิลป์ ทะเลาะเบาะแว้งกัน นะฮะก็คือพูดให้มันน่าฟังหน่อยก็คือประชาธิปไตยนั่นแหละนะ มีการทะเลาะเบาะแว้งกันมีการโต้เถียงกันด้วยวาจาแต่ไม่ใช้กำลังเนี่ยอันนี้ ประชาธิปไตย แต่คราวนี้ พอมาถึงนอกวง จากบรรดานักปราชญ์ราชครูทั้งหลาย ก็มาถึงอาณาประชาชีผู้มีวุฒิภาวะคนละระดับกันนะฮะ คือความเข้าใจในการเมืองและความเข้าใจในตัวตนของแต่ละคนไม่เหมือนกัน พอไปพูดเรื่องที่ ไม่ตรงกัน เรื่องที่ไม่สบอารมณ์กัน ในเรื่องเดียวกันแต่ไม่สบอารมณ์กันก็เกิดการทะเลาะกัน บางคนก็ จับยึดติดในตัวบุคคลที่ตนเองรักตนเองศรัทธานะฮะ รักฝ่ายประชาธิปไตยก็รักเกินเหตุนะ รักฝ่าย เผด็จการก็รักเกินเหตุนะฮะคือความชอบของแต่ละคนก็เข้าใจแล้วนะ แต่คราวนี้มันก็ต้องดูด้วยว่า ไอ้การที่เราชอบเรารัก ทั้งสองฝ่ายอ่ะไม่ว่าจะฝ่ายที่เราชอบในเรื่อง ของอุดมการณ์เขาในเรื่องของนโยบายเขา ก็โอเค ก็ถูกต้อง แต่ก็ต้องดู เราอยู่ตรงไหนของเรื่อง นะ เรื่องของเผด็จการที่เราชอบก็เหมือนกันอย่างเช่น เราชอบเขาเขาทำอย่างงู้นเขาทำอย่างนี้มันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เอาเราก็ต้องดูว่าเราอยู่ตรงไหนของต้นเรื่องนั้น ของเรื่องที่เขากำลังพูดที่เราไปมีส่วนร่วมกับเขาอะ เราอยู่ตรงไหนกับเขาเราอยู่ตรงไหนในเหตุการณ์ดูตัวเราก่อนให้มันครบ เวลาจะไปเสวนาเวลาจะไปคุยกันในเรื่องการเมืองหรือเรื่องอะไรก็ช่างนะไม่ว่าการเมืองไม่ว่าธรรมะไม่ว่าอะไร เราต้องดูก่อนว่าเรายืนอยู่ตรงไหนของเรื่องนั้นและมีความสำคัญอย่างไรในเรื่องที่คุยกันนั้น อย่าไปเอาความคิดที่ตนเองคิดว่าตนเองต้องชนะ เป็นบรรทัดฐาน ถ้าเอาตนเองต้องชนะเป็นบรรทัดฐานคือกลัวเสียหน้าคือกลัวเสียรู้คือกลัวอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคิดอย่างเงี้ยก็อย่าไปโต้เถียงกับคนอื่น พอไปเถียงกับคนอื่นปั๊บมันจะมีเรื่องแพ้กับชนะขึ้นมาทันทีนะ แพ้ชนะในทางความคิดเนี่ยมันเป็นการแพ้ชนะที่ดีนะครับ มันไม่เหมือนกับแพ้ชนะในทางกำลัง ถ้าแพ้ชนะกันในทางกำลังมันมีแต่เสียกับเสียที่แน่ๆคือต้องได้เข้าโรงพยาบาลนะฮะเลือดตกยางออกนะฮะเสียการเสียงานเสียเงินเสียทรัพย์ แต่เสีย ทางด้านความคิดเสียทางด้านความรู้อย่างเงี้ย เรายอมกันได้นะฮะอย่าไปถือทิฏฐิมานะอะไรให้มันมากนักเวลาคุยกันเรื่องการเมืองเวลาคุยกันเรื่อง ความเห็นที่มันแตกต่างกันนะ คือ มองเรื่องทุกเรื่อง ให้เห็นสัจจะของความจริงมันนะครับคือเห็นมันเกิดขึ้นเห็นมันตั้งอยู่เห็นมันดับไปนะ มันเกิดขึ้นมามันทะเลาะวิวาทกันมันเถียงกันไอ้ที่เขาเถียงกันเอาเป็นเอาตายมันเป็นเกมนะฮะ มันไม่ใช่ เรื่อง ที่เขาจะต้อง อาฆาตมาตร้ายอะไรกันนะเขาคือมีเหตุมีผลเถียงกันนะ แต่คราวนี้เราคนที่อยู่นอกวงตรงนั้น เวลาจะพูดเวลาจะเถียงกันเนี่ยในเฉพาะในกลุ่มของคนที่ ในสายอาชีพเดียวกันแล้วไปเถียงในไปคุยกันในเรื่องที่มันระดับประเทศอย่างเงี้ยมันส่วนใหญ่มันจะทะเลาะกันนะ เพราะฉะนั้นต้องรู้ว่าควรจะเอาขอบเขตไหน บางทีเห็นอะไรที่มันอยู่ใน เฟซในไลน์ใน TikTok TikTok อะไรพวกเนี้ย เราก็เอามาพูดมาคุยกันบางทีก็ถึงขนาดไปโจมตีไปถึงขนาดพูด ให้คนที่เขาเป็นต้นคลิปต้นเรื่องอะไรแบบเสียหายระวังนะฮะ ผลมันจะตามมาหาเรา เกิดมันวันดีคืนดีขึ้นมาอะไร ฟ้องร้องแจ้งความกันมันก็เคยมี จะเรียกว่านักข่าวหรือนักพูดเรียกว่านักพูดดีกว่านักพูดแก่ๆคนหนึ่งนะฮะ คราวนี้ก็มีคนไปด่าว่าแกอย่างงู้นอย่างนี้แกก็ฟ้องเอาใช่ไหมฮะ ก็คือในคอมเมนต์นี่แหละ ไอ้คอมเมนต์ไอ้ความคิดเห็นนี่แหละเวลา เขาเสนอข่าวเสนออะไรออกมาปั๊บเราไม่ชอบเราไม่เห็นด้วยกับแนวความคิดของเขาแล้วก็ไปด่าเขาไปว่าเขาอย่างเงี้ยนะ ไปว่าเสียหายมันก็เข้าข่ายหมิ่นประมาทเขา คราวนี้ เขาก็แจ้งความนะเพราะฉะนั้น ต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ เวลาได้ยินใครเขาพูดได้ยินใครเขาว่าอะไรที่มันรุนแรงรุนแรงอ่ะ เราก็รู้อยู่แก่ใจเราใช่ไหมว่ามันไม่ดีเว้ย เราก็อย่าไปทำมันนะ บางทีด้วยความสะใจนะเห็นเขาพิมพ์เห็นเขาเขียนเห็นเขาอะไรลงไปในเฟซเขาทำได้ไม่เห็นมีเป็นอะไรเกิดขึ้นทำบ้าง พอทำบ้างปั๊บที่แน่ๆคือมันเสียนะมันเสียสันดานเราอ่ะที่ต้องไปใช้ มารยาทกักขระ แบบที่ไม่ควรจะเป็นนะ แต่ถ้ามันยัง ซวยมากไปกว่านั้นอีกก็คือโดนไอ้เจ้าของ รายการเจ้าของคลิปหรือเจ้าของต้นเรื่องเขาเอาเรื่องอย่างเนี้ยนะ เพราะฉะนั้น เรื่องทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ดูการเมือง แล้วก็ต้อง มาดูตัวเรา ว่าเราอยู่ส่วนไหนของเรื่องของการเมืองนั้น ถ้ามันไม่มีอะไรที่จะเกี่ยวข้องกับเราเราก็อือนอนอผ่านๆไปนะ เอาจิตมาจับอยู่กับปัจจุบันขณะจิตที่เรากำลังคิดมีงานทำก็ทำงานก็คิดแต่เรื่องงานไป นะอย่าเอาจิตไปคิดแต่กับเรื่องการเมืองที่มันเป็นสองขั้วกำลัง จะห้ำหั่นกันอยู่เนี้ยนะ หรือถ้าจะคิดถ้าจะอะไรจริงๆก็ให้รู้ประมาณนะฮะ รู้ประมาณในการคิดไม่ใช่จะไปหมกมุ่นอยู่แต่กับการเมืองทั้งวันทั้งคืนนะ มันเป็นทุกข์นะฮะ หาเวลาว่างๆศึกษาธรรมะบ้างอยู่กับลมหายใจบ้างนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ย เป็นของดีนะฮะพุทธประวัติจากพระโอษฐ์เนี่ยอ่านไปสนุกสนุกเป็น นิยายเป็น ย้อนยุคไปนู่นสมัยเรายังไม่เกิดนู่นนะ อ่านสนุกดีไม่ต้องมีเรื่องอะไรต้องไปคิดมาก มีเรื่องเทวดามีเรื่องเทพเรื่องพรหมเรื่องโอ้เยอะแยะตะแปะเรื่องสมัยพุทธกาลที่ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะมาเกิดเป็น พระพุทธองค์สอนพวกเราเนี่ยนะอ่านพวกเนี้ย ไม่ปวดหัวแล้วครับอ่านแล้วมันสนุกมันเป็นเรื่องราวที่ชวนให้อยากรู้อยากเห็น ตอน คือ ที่เราไม่เข้าใจมันในเรื่องนี้ในเรื่องที่เราอ่านเนี่ย มันก็ไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยนะฮะ มันไม่เหมือนการเมืองนะการเมืองเราไม่เข้าใจมันเราไปอยู่กับมันยิ่งงงนะฮะ ถ้าเราเข้าใจมันคือทางโลกเรามันไม่มีทางที่จะเข้าใจมันหมดสิ้นหรอกครับ เข้าใจเรื่องนี้แล้วเรื่องใหม่ก็มามันก็จะเป็นของมันอยู่อย่างนั้นแต่เรื่องธรรมะเนี่ย เราเข้าใจมันได้แล้วมันจบนะ เริ่มตั้งแต่ พระพุทธเจ้า จะกลับมาเป็นมนุษย์เนี่ยมาจากไหนอะไรยังไง มาเป็นมนุษย์เนี่ยมาเป็นคนนะที่มาคลอดจากท้องพระมารดาเนี่ยนะ กว่าจะมาสอนเราเนี่ยใช้ชีวิตยังไงแบบไหนผ่านขั้นตอนอะไรมาบ้างเนี่ยอยู่ในนี้นะสนุกนะฮะอ่านแล้วไม่ต้องไป ทะเลาะกับใคร ถ้าจะทะเลาะก็คือทะเลาะกับหนังสือนี่แหละเราไม่เข้าใจ <laughs> พอเราไม่เข้าใจเราก็หงุดหงิดกับมันใช่ไหมแต่คราวนี้ถ้าเราอ่านไปเรื่อยๆบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆ ความที่ไม่เข้าใจมันก็จะเริ่มเข้าใจออกเข้าใจออกจากเราเริ่มแรกที่อ่านไม่เข้าใจเริ่มทะเลาะกับหนังสือเนี่ยเอาไปมาเราก็เริ่มมาศรัทธาในตัวหนังสือเพราะมันอ่านแล้วมันเห็นจริงเนี่ยมันเป็นสัจจะมันบอกให้เรารู้ นะฮะ โลกอันกว้างใหญ่ก็อยู่ในกายเราเนี่ยร่างกายอันยาววาหนึ่งเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกมานั่งพิจารณาตามดูดีร่างกายมันยาววาหนึ่งจริงไหมวะเฮ้ยก็ดูนะฮะ ตัดไม้มาวัดดูวัดตั้งแต่หัวลงไปหาเท้าเนี่ยมันยาววาหนึ่งจริงไหมถ้ามันยาววาหนึ่งมันคืออะไรล่ะ ไอ้ตัวนี้นะคือรังโรคนะฮะ รังโรคคือทุกสิ่งทุกอย่างมาหุ้มรุมอยู่ในตัวเรานี่แหละ เป็นของเสียทั้งนั้นนะ ไม่มีอะไรดี เพราะฉะนั้นเราจะต้องกลับไปหาที่ตั้งดั้งเดิมของเรา ที่ตั้งดั้งเดิมคือจิตดั้งเดิมจิตบริสุทธิ์ ผุดผ่องจิตสะอาดบริสุทธิ์ จิตเดิมๆของเรานี่มันสะอาดบริสุทธิ์นะพระพุทธเจ้าท่านบอกเอาไว้อย่างนั้น มันเหมือนสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันลอยที่มันอยู่เฉยๆของมันอ่ะมันไม่มีอะไรไปแตะต้องมันสะอาดบริสุทธิ์ คิดอยากรู้อะไรคือรู้ตอนนั้นแต่มัน พระพุทธเจ้าเรียกมันว่าไอ้สิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ย สิ่งสิ่งนี้ พอมันไปจับอะไรปั๊บมันไปหลงอะไรปุ๊บมันจะจุติตรงนั้นเลยนะจิตเราเนี่ยมันอยู่เฉยๆพอคราวนี้มันไปหลงขันธ์ห้าขันธ์ห้านี่คือสิ่งที่มันรวมๆในตัวเราเนี่ยดินน้ำลมไฟไอ้ ที่มันรวมขันธ์ คำว่าขันธ์ห้ามันมีรายละเอียดเยอะแยะนะฮะแต่เดี๋ยวเอาแบบคร่าวๆว่าขันธ์ห้านี่คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยไอ้ตัวนี้มันเป็นนามธรรมมันเป็นคำพูดแต่คำว่ารูปเนี่ยมันเป็นรูปธรรมคือมองเห็นจับต้องนะส่วนอีก4ตัวนี่เป็นนามนามคือรับรู้ได้ด้วยอารมณ์ความรู้สึก5อย่างเนี้ย ไอ้จิตของเราที่มันอยู่เฉยๆเนี่ย มันไปรับรู้ไปรับรู้ตัวใดตัวหนึ่งนะฮะ มันก็จะเกิดการปรุงแต่งพอเกิดการปรุงแต่งก็จะได้จิตใหม่พอได้จิตใหม่ร่างกายเราก็จะอยู่ตรงนั้น ธาตุทั้งสี่เข้ารวมกันคือดินน้ำลมไฟรวมกันปั๊บก็เป็นรูปเป็นร่างเป็นร่างกายเราเนี่ยคราวนี้ทุกทั้งหมดทั้งมวลรวมอยู่ตรงนี้แหละ เนี่ย พอศึกษาไปก็จะเห็นสัจจะของความจริงพอเห็นสัจจะของความจริงก็เกิดปีติ ไม่ต้องมาทะเลาะกันหนังสืออีก ตอนแรกๆผมอ่านเนี่ยเอาจริงๆอ่านแล้วผมก็ทะเลาะนะทะเลาะกันหนังสือผมเอ้ยอะไรวะไม่เข้าใจเว้ยเฮ้ยเขียนอะไรวะ เฮ้ยศัพท์อะไรวะอะไรอย่างเงี้ยนะศัพท์บางทีก็มันเป็นภาษาบาลีนะฮะภาษาศัพท์ที่มันสูงๆเราไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรเพราะไม่เคยอ่านไง พออ่านบ่อยๆหลายๆครั้งหลายๆครั้งหลายๆครั้งมันถึงได้รู้ว่าอ๋อไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เราเอามาจับเชื่อมกันทีละคำทีละคำเราก็เข้าใจได้ รับรองว่ามันสนุกกว่าไปวุ่นอยู่กับ ทางโลกทางการเมืองนะฮะแต่ไม่ใช่ว่าที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าไม่ให้ไปวุ่นกับการเมืองไม่ให้ไปวุ่นกับทางโลกนะวุ่นได้รับรู้ได้ทางโลกทางการเมืองชีวิตประจำวันรับรู้ได้แต่รู้เท่าทันมัน รู้เท่าทันมันคืออะไร เห็นการเกิดดับของมันนะ เพราะชีวิตเราเนี่ยมันอยู่ไม่กี่ปีหรอกฮะ ไอตอนขณะนี้เรามีชีวิตอยู่นี่เรารู้ว่าเรามีชีวิตอยู่ แต่คราวนี้อนาคตข้างหน้าอีก10นาที15นาที20นาทีวัน2วันปี2ปีข้างหน้าเราไม่รู้นะว่าเราจะเป็นอะไรยังไงแบบไหนใช่ไหมจะตายตอนไหนก็ยังไม่รู้นะเพราะฉะนั้นก่อนที่ มันจะถึงเวลานั้น หาอะไรมาเป็นหลักยึดให้กับจิตใจเรา พอจะได้พึ่งพาอาศัยในเวลา ทุกนั้นมาถึงจริงๆ เพราะเวลามันสมมติว่าเราไปเกิดอุบัติเหตุตุ้มขึ้นมานะฮะ อุบัติเหตุไม่รู้ว่าเป็นอะไรมันยังไม่ตายทีเดียวนะถ้ามันตายทีเดียวไปมันก็ ถ้าไม่มีธรรมะมันก็กลับไป วัฏจักรเดิมแต่ถ้าเรามีธรรมะอยู่เนี่ยมันก็จะได้ส่งผลมาเป็นกุศลส่งให้เราไปรอดพ้นจากอบายได้นะ คราวนี้เราก็มารับรู้ศึกษาเอาไว้บ้างนะเพื่อ จะได้ หลุดพ้นจากวงจรนี้ รับรู้ธรรมะรับรู้เรื่องทางโลกทั้งหลายการเมืองเนี่ยมันมีทั้งวันทั้งคืนนะเราอย่าไปใส่ใจกับมันมากนะ พอรับรู้ว่าดูข่าวเพราะตอนเช้ารู้แล้วมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เหตุการณ์เป็นแบบนี้เอาเราหยุดแล้วก็กลับมาอยู่กับ ตัวเราอยู่กับลมหายใจอยู่กับสมาธิเดิน จงกรมนะฮะเนี่ยอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆชีวิตทางโลกก็จะได้ทางธรรมก็จะดีนะฮะโอเคครับ